I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ eve นะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิป What's in my bag อัปเดตปี 2020 ค่ะ จริงๆก็จะหมดปีแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ What's in my bag แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเห่อกระเป๋าใหม่ให้ดูด้วยนะคะบอกเลยว่าใบนี้คือแบบน่ารักมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็สำหรับช่วงนี้ที่มาอัปเดตกันเนาะก็คือชีวิตเรานะคะ ต้องการที่แบบพกของอะไรเยอะแยะมากมายขึ้นนะคะ เป็นคนแบบบ้าหอบฟางมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันว่าช่วงนี้พกอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะคะ ก็คือแบบเป็นสิ่งที่เราพกอยู่จริงๆจังๆทุกวันนี้เลยนะ ส่วนกระเป๋าที่เราใช้อยู่แบบประจำประจำช่วงนี้เลยนะคะ แบบว่านึกอะไรไม่ออกก็หยิบติดมือมาใช้เลยอะไรเงี้ย ก็จะเป็นใบนี้นะคะของ Lotenza bag นะทุกคน อันนี้เป็นรุ่น Baby Roo นะคะ Baby ก็คือแบบว่าขนาดก็จะมีความแบบย่อมเยาอะไรเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ baby เล็กจิ๋วขนาดที่แบบใส่อะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยมันจุของได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ข้างในเขาแบ่งช่องอะไรอย่างงี้มาแบบโอเคเลยอะทุกคน อันนี้เนี่ยวัสดุของเขานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าหนังแท้นะ คุณภาพหนังบอกเลยว่าดีมากนะคะ แล้วแบบ <sighs> หอมหนังมาก <laughs> ที่ชอบใช้กระเป๋าหนังแท้เพราะว่าหนึ่งนะคะ มันทนมากแล้วก็กลิ่นมันหอมค่ะทุกคน ส่วนตัวกระเป๋าเนี่ยนะคะลายหนังเขาเนี่ยเขาจะปั๊มลายเขาเรียกว่าเอฟซัมนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทนต่อรอยขูดขีดมากๆค่ะทุกคนแบบว่าเรียกได้ว่าสมบุกสมบันแบบไปลุยได้ถึงไหนถึงกันจริงๆ คือเวลาใช้อ่ะไม่ต้องประคบประหงมไม่ต้องห่วงอะไรมากเลย อยากวางไหนก็วางนะคะ มันแบบคล่องตัวดีแล้วก็ฐานกระเป๋าอ่ะก็คือมีหมุดมาให้ด้วยเพราะฉะนั้นแบบเวลาวางไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าตรงนี้มันจะเป็นรอยหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนตรงด้านหน้ากระเป๋านี้นะคะ ก็จะมี belt คาดมาให้ด้วยนะคะทุกคนซึ่งมันก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะคะ แล้วก็มีกระดุมป๊อปแปะมาให้ด้วย เปิดขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะคะ ก็คือแบบปลอดภัยมากจริงๆอะ่ะ ส่วนฝากระเป๋าเขาตรงนี้นะคะทุกคนเขาจะแบบดูเหมือนคล้ายๆหนังกลับใช่ป่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าเขาเป็นการบุผ้ามานะคะ ทุกคน อันนี้คือแบบให้ feel ที่ดีมากจับไปมันคือแบบว่ามีความนุ่มนวลอะและไม่ใช่แค่นั้น ข้างในก็คือบุแบบนี้เหมือนกันทั้งใบนะคะ เวลาที่เราล้วงของหยิบของอะไรเงี้ยข้างในก็จะมีความแบบนุ่มนวลนะทำให้เราแบบว่ารู้สึกดีที่ได้ใช้งานอันเนี้ย ส่วนถ้าใครที่แบบว่าขี้เกียจคาด belt ก็ปิดลงมาได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าให้สวยก็คือคาดเขาเข้าไปใน belt แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้สามารถแบบคล้องแขนได้นะทุกคนนี่นะคะ เราแบบข้อมืออ้วนๆก็สามารถเอาเข้าไปได้ แล้วก็มีตัวห้อยมาให้นะคะ อันนี้เป็นแบบเหมือนพวงกุญแจอะไรเงี้ยที่ห้อยกระเป๋า แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็คือมีช่องเล็กๆไว้ให้แบบเสียบบัตรได้อะไรได้เนาะสายกระเป๋าก็คือ cross body ได้ปรับได้หลายรูมากเลยนะคะ แล้วแต่ความเตี้ยความสูงแต่ละคนได้เลยมาทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูข้างในกันว่าเราพกอะไรบ้างนะคะในช่วงนี้มันก็จะรกๆนิดนึงนะคะทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะโอเค เดี๋ยวเราให้ดูข้างในกันนะคะ เปิดออกมาแถมแถมแถม บอกเลยว่าของเราจัดแน่นจริงทุกคนอย่าตกใจ <laughs> นี่เลยค่ะ นี่คือทั้งหมดที่เราพกช่วงนี้นะคะ อย่างแรกก็คือหน้ากากอนามัยนั่นเองนะ แต่ปกติอันนี้เราจะแบบแขวนคอมากกว่านะ ห้อยคอไว้นะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง ดู คือมันจุมากจริงๆทุกคน แล้วก็มีแบบ power bank นะคะ power bank นะทุกคน อันนี้มันแบบก็จะเป็นเหมือนที่ชาร์จไปด้วยในตัวแบบมีปลั๊กอย่างเงี้ย ใช้เป็น power bank ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบตัวเสียบชาร์จก็ได้นะ อันนี้คือดีมาก แล้วก็ ชดา อันนี้นะคะเป็น กระเป๋าตังค์นะ ซึ่งอีฟใช้เป็นแบบ card holder อันเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ของ Chanel อีฟจะใส่ถุงผ้าไว้ตลอดเลย เพราะว่าอันนี้มันเป็นหนังแบบหนังแกะเรากลัวมันเป็นรอยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใส่ถุงผ้าไว้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเอาแบบในช่องใหญ่ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นแป้งตลับนะคะ ก็ตอนนี้พกของ Bobbi Brown อยู่ อันนี้มันจะเป็นแป้งแบบว่าแป้งฝุ่นที่อัดแข็งเฉยๆอะทุกคน แล้วก็มี ลิปสติกนะคะ แล้วก็มีลิปสติกอีกแท่งหนึ่ง ไม่รู้จะพกอะไรนักหนา จริงๆมีอีกแท่งนึงนะ แต่ว่าเอาออกไปแล้ว <laughs> แล้วก็มี อันนี้นะคะ เป็นลูกอมแบบรสเลมอนซูเปอร์จีจาร์ด เพราะว่า พกไว้แบบบางทีเวลาเราแพ้ท้องเราคลื่นไส้อะไรเงี้ย แบบต้องหาอะไรเปรี้ยวๆกินนะคะ ก็พกติดตัวไว้เนาะ จะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ <laughs> ส่วนในช่องนี้นะคะ ช่องซิปเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเนาะ แต่ว่าถ้าใครมีแบบของสำคัญพวกกุญแจบ้านอะไรเงี้ย ก็คือใส่ไว้ในนี้ได้นะคะ บัตรเบิดอะไรที่จำเป็นอะไรเงี้ย เขาก็มีช่องซิปให้ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเล็กเราใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ เพราะว่าใส่ไว้ตรงเนี้ยมันหยิบสะดวก เนาะ แล้วเราต้องแบบใช้บ่อยนะคะ อีฟก็จะเลือกอันที่มันเป็นแบนๆแบบเนี้ยทุกคนมันพกง่าย แล้วก็ช่องนี้เราเอาไว้ใส่ น้อง AirPods นะคะ ใส่เคสเจ้ากระต่ายด้วยน่ารักมาก นี่เลย Easter Bunny แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ แล้วก็มีกิ๊บติดผมด้วย ส่วนช่องนี้นะคะทุกคน เห็นป่ะ เขาสามารถแบบใส่บัตรได้เยอะมาก คือเรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่แห่งกระเป๋านะคะ ใส่บัตรได้เยอะมาก อันนี้เราก็มีแค่ บัตรเดบิตนะคะ เผื่อไว้ขึ้นรถไฟฟ้า แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นหรอก แต่ว่าก็พกติดไว้นะคะ พกไว้ในช่องบัตรเวลาหยิบเนี่ยมันก็ง่ายดีสะดวกดี แล้วก็สายมูเตอย่างเรา อันนี้เป็นซองพระต่างๆนะคะ ทุกคนเยินมากซองสิ่งมงคลที่พกไว้ แล้วก็นี้เป็นน้ำตาเทียมนะคะ โอเค และนี่ก็เป็นทุกอย่างที่เราพกนะคะทุกคนคือจุมากจริงๆ คือแบบในน้องกระเป๋าใบแค่เนี้ยแล้วดูใส่ของดิ อลังการมากจ้า มือถือ2เครื่อง power bank แบบอันบึ้มนะคะ กระเป๋าเงินอันเล็กนะ ต่างๆนานา จุกจิกจุกจิกทั้งหลายแหล่นะคะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยจ้า ส่วนด้านในกระเป๋าอ่ะทุกคนอันนี้เราว่ามันดีมากเลยคือถ้าคนที่ไม่ได้พกกระเป๋าตังค์อะค่ะ เราสามารถแบบเอาเงินอะใส่ในนี้ได้เลยนะคะ ทั้งเงินทั้งเหรียญอะไรเงี้ยจริงๆก็ใส่ได้นะเหรียญใส่ช่องซิปก็ได้เนาะแล้วก็แบบมีบัตรอะไรอย่างงี้ให้อยู่แล้วอะเนี่ยช่องบัตรอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองเอาเงินใส่ให้ดู เงินทุกวันนี้ก็คือพับเป็นแบบไม่มีระเบียบใดๆ <laughs> น่าเกลียดมาก แล้วก็ใส่นะคะ มันก็จะสะดวกขึ้น แล้วก็บัตรอะไรเงี้ย อันนี้บัตรสตาร์บัคน่ารักไหม ก็ใส่ บัตร BTS ก็ใส่ลงไป แบบนี้ก็ได้ บัตรประชาชน ใบขับขี่ บัตรเครดิต บัตร ATM นะคะ ก็คือใส่เข้าไป มันก็ได้หลายช่องอยู่นะ 1 2 3 4 5 ช่องเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือไว้ใส่ปากกาก็ได้นะทุกคน หรือว่าจะเป็นลิปสติกก็ได้นะคะ ลิปสติกจะใส่ช่องนี้ก็ได้ ใส่ลงไปแบบนี้ หรือว่าใครที่แบบทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ช่องเนี้ยก็คือยังเอาไว้ใส่พวกแบบสมุดบัญชีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ช่องนี้ คือเราชอบมากที่เขาแบบว่าทำช่องจัดระเบียบอะไรอย่างงี้มาให้เราแล้ว เวลาหยิบของเอามันหยิบง่าย เนาะอ่ะเดี๋ยวเราใส่ everything กลับลงไปก่อนนะคะ ส่วนสายกระเป๋านะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถปรับได้นะคะ มีหลายรูเลยทุกคน ก็แล้วแต่ความเตี้ยสูงของแต่ละคนนะจ๊ะ แล้วก็อะไหล่เขาแบบดีมากนะคะ เงาสวย แล้วก็คืออะไหล่แบบไม่ลอกง่ายๆแน่นอนนะอันเนี้ยก็เรามีมาให้ดู2สีนะคะ เป็นตัวอย่างก็เป็นสีที่หลายๆคนน่าจะชอบแล้วก็ใช้ได้บ่อยเนาะ ก็จะเป็นสี e-taupe นะคะ อันนี้จะออกสีแบบเทาๆอะไรเงี้ย ก็คือเข้าได้กับทุกชุดทุกสถานการณ์เลยนะคะ ไปเป็นแบบว่าเป็นทางการได้ไปเที่ยวได้อะไรเงี้ย ส่วนอีกสีหนึ่งสีแทนค่ะ อันนี้จะเหมาะกับลุคแบบลุยๆเท่ๆ หรือว่าไปเที่ยวธรรมชาติป่าเขาต่างๆ แต่ว่าแบบอยากมีสีสันแต่ว่ายังอยากคุมโทนอยู่นะคะ ก็คือต้องสีนี้เลยโอเค มาถึงจุดนี้นะคะ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่า เฮ้ย ราคาเท่าไหร่นะคะ ใบนี้ก็ราคา 6,500 บาทนะคะ ซึ่งเราถือว่าเป็นราคาที่แบบกลางๆ ไม่ได้แพงมากเวอร์ แล้วก็ไม่ได้ถูกมากจนเกินไปนะคะ คือเมื่อเทียบกันแล้วแบบว่าคุณภาพหนังนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาอะไรเงี้ย คือมันคุ้มราคาเขาจริงๆ คือหนังแบบทนมากอะทุกคน คือเราอะก็ใช้กระเป๋ามาหลากหลายแบรนด์ หลากหลายยี่ห้อนะคะ ตั้งแต่แบบว่า high street ทั่วไปจนถึง high-end อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าใบเนี้ยเป็นกระเป๋าที่แบบราคาหลักพันอะแต่ว่าคุณภาพอะเทียบเท่ากับกระเป๋าราคาหลักหมื่นเลยนะคะ แล้วก็กระเป๋าของ Lotenza ค่ะ เขาบอกว่ารับประกัน 7 วันนะคะ คือภายใน 7 วันถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ย ก็คือสามารถเปลี่ยนได้เนาะ ส่วน อะไหล่ต่างๆซิปเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับประกัน 6 เดือนก็สามารถส่งไปเคลมได้นะคะทุกคนก็คือเขาก็มีการรับประกันคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆนะของ high-end นะซื้อมาจากในช็อปอะแบบออกมาแล้วพังเลยยังต้องส่งซ่อมเลยนะ <laughs> เขาไม่ได้มีแบบว่าเฮ้ยมาเปลี่ยนให้เรานะจ๊ะใครที่อยากได้นะคะก็คือเขามีขายหลายช่องทางเลยทั้ง IG Facebook แล้วก็ในเว็บไซต์ของเขานะคะแล้วก็ทุกคนสามารถไปลองสะพายกันได้นะที่เซ็นทรัลชิดลมชั้น 2 โซนกระเป๋านะคะก็คือไปหยิบจับไปลองสะพายได้เลยนะแล้วเขามีแบบหลายแบบหลายรุ่นนะคะไปลองดูบอกเลยว่าหนังแบรนด์นี้คือแบบดีมากจริงๆเราแบบประทับใจในตัวหนังเขามากๆนะคะบอกเลยว่าหนังทนสวยหอมนะคะแล้วก็แบบรุ่นเนี้ยเบบี้ลูอ่ะขนาดกำลังดีน่ารักจริงๆเป็นแบบกระเป๋าที่เราชอบมากๆใบหนึ่งเลยอะโอเคก็เรียบร้อยนะคะวันนี้มาเห่อกระเป๋าใหม่ให้ดูกันนะแล้วก็มาเปิด What's in my bag ให้ดูด้วยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยพกอะไรบ้างยังไงสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็ติดกระดิ่งด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
Love the rush, it overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. Mm.